ปัจจุบันมีเตียงว่างในภาครัฐคือโรงพยาบาลของรัฐ 44 เตียง เอกชนอีก 95 เตียงฮะ คุณหมอส่งสัญญาณบอกว่าจำนวนเตียงมันจะลดลงไปเรื่อยๆ ถ้ายังแก้ปัญหาคนที่ติดเชื้อใหม่ ไม่ได้ คือพอมีคนจำนวนติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นโอกาสที่อาการหนักมันจะเพิ่มมากขึ้นตามมานะฮะเพราะฉะนั้นคุณหมอบอกว่าปัจจัยที่จะทำให้เตียงโรงพยาบาลไม่ต้องรับโหลดมากขนาดนี้ และป้องกันชีวิตคนในครอบครัวก็คือวัคซีน แล้วคุณหมอก็พยายามจะอธิบายเรื่องของวัคซีนหลักที่จะได้ฉีดกันคนที่ลงทะเบียนหมอพร้อมท่านจะได้ฉีดแอสตราเซเนกาคุณหมอก็ยืนยันว่าถ้าฉีดแอสตราเซเนกาแม้กระทั่งฉีดเข็มแรกโอกาสที่ท่านจะป้องกันการป่วยหรือป้องกันความเสี่ยงในการเสียชีวิตก็ได้เยอะฮะแม้ว่าจะเพียงฉีดแค่เข็มแรกเท่านั้นคุณหมอบอกเพราะฉะนั้นอยากจะขอให้ออกไปฉีดกันฟังคุณหมอนะฮะ
นะครับแล้วก็เพื่อลดสาเหตุการเสียชีวิตนะครับว่าติดโรคมาได้อย่างไรเนี่ย นะครับวิเคราะห์ข้อมูลลงไปเนี่ย 58% 58% ติดจากคนในครอบครัวหรือญาติมาเยี่ยม นะครับหรือจากเพื่อน นะฮะเรียกว่าเกือบ 60% เนี่ยนะครับติดโดยที่ป้องกันได้ยากถ้าติดจากคนในครอบครัวนะครับอีก 18% เนี่ยไปในแหล่งชุมชนนะครับมี 5% นะอาชีพเสี่ยงแล้วก็มีอื่นๆอีก นะครับซึ่งปัจจัยที่สำคัญในการที่จะทำให้เตียงโรงพยาบาลเนี่ยนะครับไม่ต้องรับโหลดมากขนาดนี้แล้วก็การที่จะปกป้องชีวิตของ นะคนที่เรารักคนที่เราเคารพ ได้เนี่ยนะครับคนในครอบครัวได้ก็คือวัคซีน แอสตราเซเนกาเนี่ยนะครับจะป้องกันป่วยได้ถึง 76% แม้ฉีดเข็มเดียวนะครับ ฉีดเข็มเดียวก็ป้องกันการป่วยได้แล้วถึง 76% นะฮะแล้วจากประเทศอังกฤษเนี่ยเข็มเดียวก็ลดการ ความเสี่ยงในการเสียชีวิตได้ถึง 80% วัคซีนเนี่ยนะครับโอเคถึงแม้ว่าจะมีผลข้างเคียงนะแต่เทียบกันแล้วผลข้างเคียงของวัคซีนเนี่ยน้อยมาก นะเพียงแต่ว่าตอนนี้นะครับไปออกสื่อมากแล้วก็ไปเรื่องของทางโซเชียล นะครับพี่น้องประชาชนได้รับข้อมูลในเรื่องทางผลข้างเคียงนะครับมากกว่าประโยชน์นะวันนี้ผมอยากจะนำเรียนว่าประโยชน์เนี่ยมันมากจริงๆ
ครับนี่นะฮะเป็นการ